แม่นครับห้อยมันเปียกครับห้อยขึ้นเมื่อคืน
แน่นบ่เนี่ยพี่น้องครับเบื้องน้ำขุ่นๆนะครับผม เปิดเบื้องห้อย อันนี้ห้อยตีนเพิ่นนี่พี่น้องนี่ ลักษณะการบ่แม่นน้อยๆล่ะพี่น้องครับนี่เนาะ อันนี้นี่เพิ่นมีจ่าฝูงบ่ครับนี่น้องเวก
ก็ผมว่าหนาสามสิบกว่าตัวมันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละครับ
ต้องมีจ่าฝูงเนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่นครั้งแรกเนาะหมองนี่ก็เห็นเพิ่นลงมาแค่ตัวเดียวครับบัดนี้ต้องใส่เพิ่นส่วนหมู่เพิ่นลงมานำบัด
โอ้ลงมาลงมาทีแรกๆเลยฮะมาแค่ตัวเดียว
แม่นครับผม
บัดนี้ลงมาหัวจักมองหัวจักหยังแล้วก็เลยเอิ้นหมู่เอิ้นพวกลงมาเนาะ
แม่นแหละครับผม
อู้ พี่น้องครับ
ใส่แนว
ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับคลิปนี้กำลังจะพาพี่พาน้องมาตามห้อยช้างป่านะมึงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้พี่น้องครับผมครับก็ถือว่าเป็นช่วงหนาแล้งพี่น้องเอ้ย สำหรับทางเขตของเฮานะครับผมครับก็ถือว่าเป็นเขตพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์พี่น้องครับ ยามหนาแล้งกันซี่นี้เพิ่นจะมีช้างป่านะครับผมครับลงมาตามไร่ตามสวนลงมาหากินน้ำไร่น้ำสวนเฮาพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับร่องรอย อ่าที่เฮาเห็นนะครับผมครับเป็นคดลวดนี่ก็คือกระไว้การสร้างเลยพี่น้อง อันนี้น้องโอ๊ต สวัสดีครับน้องโอ๊ต
สวัสดีครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวตามผมมาครับ
อีหยังครับน้องโอ๊ต ครับผม
ว่ามันขี้งัวขี้ควายนะครับเนี่ย
อันนี้พ่อแมน
นี่ยังครับ
อุ้ย
ของแท้นะครับเนี่ย
อันนี้ขี้สร้าง
ขี้ช้างแท้ๆเลย
พิสูจน์กินได้ป่ะครับน้องโอ๊ต
ได้ครับได้
อันนี้นี่ กู อันนี้เขากินนี่อย่างครับส่วนมากนี่
โอ้จากปลามันจากปลาพืช
กินทุกที่พ่อเดียนเนาะ
ของชาวบ้านมานำนะครับ มันแห้ง
โอ
อาจสิลงมาได้ประมาณอาทิตย์ละ
้ นี่นะ
แต่ว่าสิไปเบิ่งฟังฟังห้วยทางนั้นเต็มเลย
แม่นบ่
ครับผมตามผมมาครับ
โอ้ไปไปไปพี่น้องครับตามเบิ่งน้ำกันไปที่ห้อง บางเทื่อเพิ่นกะลงมาแต่ว่าส่วนมากที่ลงแค่กลางคืน
ครับยามมื้อคืน
อืมแต่ว่ากลางเว้นกันแล้วแต่สถานการณ์เนาะ
ครับ
เอาเอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับครับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยวิถีอีสานเฮาก็ถือว่าพาพี่พาน้องนะครับมาเลาะให้เลาะสวนพี่น้องครับมาเลาะเบิ่งตามห้อยช้างป่าเพิ่นว่าพี่น้อง เป็นจังไดเพิ่นว่าช้างป่ากับช้างบ้านต่างกันบ่อันนี้คือลวดนี้อันนี้ลวดนี่ปล่อยไฟเลยบ่ครับนี่น้องโอ๊ต
เพิ่นปล่อยแต่ยามกลางคืนครับ
บ่
ยามเว็นคืออันนี้เพิ่นบ่ได้นั่น
เตะเบิ่งก่อนนะว้ายเพิ่นว่าอันนี้อันนี้ไฟแห้งบ่นี่ปล่อยนี่
ผม เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยไฟบ้านน่ะก็สิประมาณสองร้อยยี่แหละครับ
โอ้โหอันตรายตัวนี้
เฮาก็
แหบห้อยเลยเนาะ
ร้อยเลยครับ
โอ้พี่น้องครับเบิ่งแหน่เพิ่นอันนี้นี่สร้างลงมากวดดูเลยตัดต้นยางนี่เลยมา
ครับ ถ้าต้นยางออกให้สร้างมาย่างเล่น
<laughs> บ่กล้ามากรีดยางเลย เบิ่งแล้วพี่น้องครับโอ้เพิ่นอ้อมไว้พี่น้องครับยานสร้างมาแบบว่า มาอ่าเข้ามาในสวนมามา
เบิ่งนี่เบิ่งนี่แม่นหยังครับนั่นสร้างบ่นั่นโอ้ย
อีหยัง ว้าย
คนตึกป่าตัวนั้น
เด้
<laughs>
โมเมนต์สร้างเด้ โอ้อันนี้เป็นโอ้ยโอ๊ตแม่นเท่าบ่ครับเนี่ย
แม่นครับแต่ว่าบ่รู้กินได้บ่
ไม่เท่าก็ต้องกินได้แล้วเนาะพี่น้องเบิ่งกันนะพุ่นน่ะ
ผักหนามด้วยปลาผักหนาม
โอ้ไปไปไปเบิ่งนำกัน อันนี้น้องโอ๊ตอ่าเขาจะไปเลาะเบิ่งตามห้อยเพิ่นไปจังซี่บ่ครับ
แม่นอยู่ไอ้หม้องนี่แหละครับหม้องเพิ่นลงอาบน้ำห้อยตีนเต็มเลย
อ่า ว้าย มันแม่นหรือติเดี๋ยวนี้โอ๊ต
แม่นครับต้องไปเบิ่งใกล้ๆตัว
โอ้ธรรมศาสตร์
ต้อง ไปพิสูจน์ด้วยสายตาเลย
ธรรมศาสตร์อีหลีตัวพี่น้องครับมีห้อยสร้างไว้นี่แม่ ห้อย สร้างอีหยังมาอยู่นี่บ่นี่
สร้างสูบยา
สวัสดีครับน้องเอก
สวัสดีครับผมครับ
โอ้โอ้ยนี่เดี๋ยวว่าเถอะว่าสร้างสร้างสร้างน้องเอกนี่บ่เลยเนี่ย
บ่แม่น
บอลาครับ
เจ้ว่าแม่นบ่
<laughs> แม่นบ่กองอยู่พุ่น
ปาด
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้ เป็นผู้ประสบภัย
โอ้ โอ้ยดอกไปไปย่างก่อนแต่น้องโอ๊ตเลยโอ้ไหวตอนนี้ โอ้ยดอกอันตรายตอนนี้พี่น้องเอ้ยเอา เอาเอาโอ้ขอบคุณมากๆครับน้องโอ๊ตโอ้ยของเครื่องแล้วเมื่อกี้นะเอาไปแบบนี้โอ้ยตกน้ำไม่ดี
ของ นี่นี่นี่มาเบิ่งห้อยยังนี่
ปาด เอาเอาจะว่าเถอะอันนี้ก็สร้างดิ
แม่นแม่นแม่นทั้งเบิดได้นี่ครับ
แม่นครับแม่นเบิดแล้วครับนี่แถวนี้
อุ้ย เห็นว่าคุณนี่นะ
อันนี้ครับเพิ่งลงเมื่อคืนนี่ครับ
ปา
น้ำขุ่นๆ
ดตัว อันนี้เพิ่นจะลงมาเล่นน้ำบ่ครับน้องโอ๊ตเอ้น้องน้องเอกอยู่นี่
แม่นครับผม อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าบวกสร้างนอนครับผมหมองนี่
นี่นะ
ครับนี่แหละเขาเอิ้นว่าบวกสร้างนอนครับ
อันนี้เนี่ยถามในบวกนี่นี่เกิดขึ้นเองหรือว่าเป็นตามธรรมชาติครับ
เป็นตามธรรมศาสตร์ครับผมบวก
บวกนี่นะ
แม่นครับผม
เลิกบ่ครับน้องน้องเอก
โอ้ กะว่าถ้าถ้าดูดกะ หางหน้ากะสามอันหมดแล้วครับจังสิเบิด น้ำนี่จังสิขึ้นเบิดครับเลิกเลิกก็เลิกคักครับผม
เนี่ยนะ
แม่นครับผม
บวกไอ้น้อยอันนี้นะ
แม่นครับ
เคยลงไป
ก็เคยเห็นสร้างลงอยู่ครับผม
โอ้ย
แต่สร้างอะตัวตัวใหญ่ๆอะจมครับอยู่นี่
อยู่นี่นะ
แม่นครับ
อ้าพี่น้องครับครับเพิ่นว่าบวกสร้างนอนเพิ่นว่าพี่น้องครับเบิ่งแน่เนี่ย เดี๋ยวอันนี้เพิ่นว่าห้อยสร้างนี่พี่น้อง โอ้ย
แม่นอีหลีบ่เราต้องข้ามมาเบิ่งฝั่งนี้
บอกให้เงิดเถเนาะ เออขามเบิ่งก่อนน่ะ คือว่าเอาคุ้ยลงแล้วมาตัวว่าสร้างบ่จัก <laughs> ฮะ
ปล่อยลงมาได้ครับผมจะนี่
คุ้ยลงมาได้เลยมั้
แม่นครับผมเลิกโทษ
เลิกเพิ่นนะพี่น้องครับนี่เดี๋ยว ปาดมูลเบิดพี่น้องครับแถวนี้ไหม
เพิ่นปลูกมันให้สร้างนะครับพี่
ปาดจะจะได้ปลูกให้สร้าง
บ่แม่นครับสร้างลงมากินปลามันเพิ่น
สร้างมากินเบิ้งในพี่น้องครับนี่อันนี้เนี่ยห้อยสร้างหมดแล้วมูนี่ฮะ
แม่น
ปาดขี่ไหมพี่น้องครับขี่สร้างพี่น้องนี่เพิ่นมาเพิ่นก็จะดึงกินมันกินอย่างเลยมั้
ครับ
นี่พี่น้องครับนี่ดึงเนี่ยเพิ่นจะดึงขึ้นมาขากินหาอย่างเลยพี่น้อง ปาดสิตัวเดี๋ยว อันนี้นี่ปาดพี่น้องครับห้อยสร้างปลาภูงัวพี่น้องครับทางบึงกาฬเฮานี่ก็ถือว่า ภูงัวนี่ถือว่าเป็นหม่องที่สร้างอยู่เลยเนาะ
ครับ
ประมาณตอนนี้เพิ่นว่ามีจักมีมีมีจักเสียกมีจักตัวครับอยู่ภูงัวเฮา
ที่ได้ได้ได้ติดตามเบิ่งอันนั้นมาประมาณ
สองร้อยก็ตัว
บ่ที่ลงมานี่แม่นอ้วน
ลงมานี่สามสิบกว่าตัวครับลงมา
สามสิบ สามสิบเชือก
แสดงว่าเพิ่นลงมาเป็นฝูงเป็นฝูงกันบ่
แม่นครับผม
อ๋อแต่ลงมานี่สามสิบกว่าตัวนะพี่น้องครับนี่ เบิ่งในขี่สร้างอันนี้ไม่ไหม้เลยตัวนี้น้องโอ๊ต
แม่นครับ นี่นี่นี่ตัวนี้น่ะสีสดๆเลยนี่
เฮ้ย
มา มามือ
สังเกตเบิ่งว่าเวลามันขี่เพิ่นสิเอ๊ะมันเปลี่ยนซะก่อนจะขี่ใส่บ่
เพิ่นอาจจะนอนสินั่งเล่นอยู่นี่ก็บ่จักครับ
อืมพี่น้องครับพุ่นน่ะโอ้ยใหม่ๆอยู่มื้อเช้านี่บ่น้อยเนาะ
เอารถใหญ่มาใส่เอาเด้อเอาไปใส่ใส่ปุ๋ยแล้วเขาว่าดีตั่วปุ๋ยนี่
ปุ๋ยขี้สร้างนี่นะ
แม่น
หุยพี่น้อง ป้าสมกับซื้อซะอัน
พู้น แม่นเบิดติกอไผ่ล้มๆน่ะ
หักมาหักลงมาเลย
ฮอยฮอยเพิ่นหักครับ
ป้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาแบบ exclusive พี่น้องครับผม
แต่ว่ามาค่ำช่วงแลงบ่ได้เดะ ย้านพ้อเพิ่น
โอ้คำว่าช่วงแรกต้องเฝ้านี่เลยแถวนี้
ครับ
ชาวบ้านเพิ่นก็บ่อยู่คือกันบ่
เที่ยว แม่น เพราะว่าเพิ่นบ่กล้ากรีดยามมื้อคืนคือกันแถวนี้
โอ้พี่น้องครับพุ่นน่ะอันที่หักมานี่
ย่างมาเบิ่งก่อน
มีแต่ห้อยสร้าง
ฮอยเพิ่น
ป้าดตัวหมุนมาเบิดเลยพี่น้อง
ฮอยเพิ่นนอนฮอยเพิ่นถูต้นไม้จนอันนั้นเบิดแถวนี้
อื มแสดงว่าเขาเห็นคนปุ๊บเดี๋ยวเขาจะทำลายทันทีเขาจะไล่เลยบ่
อันนี้อันนี้ผมยังบ่เคยเห็นจะจะครับ
ลักษณะการ แต่ว่าถามเลยครับเคยมีคนอันถูกสร้างทำลายบ่แถวเฮาเนี่ย
มีครับ
มีบ่ครับน้องเอก
มีถึงขั้นเสียชีวิตก็มี
มีครับผม
ถึงขั้นเสียชีวิตเลย
แม่นครับ ไอ้แถวดอนเสียดเรานี่แหละ ขึ้นไป
แถวนี้แหละบ่ที่
แม่น
โอ้พี่น้องครับ
สองสามปีคืนหลังนี่ล่ะเพิ่น
ปวดต้นตีนเป็ดตัวไงจะว่าเซ่เนาะเอาไปอิงคักอิงเนี่ยแท้ <laughs> มันแม่นอยู่บ่เดี๋ยวเอกหรือว่าเซ่เองเนี่ย โอ้ยห้อยมาถูไหมพาติดตัวพี่น้อง
ย่างจนแปลนเบิดพู้นน่ะ
คุณน่ะ ลงมาเนี่ยมาหักเบิดเลยแถวนี้เนาะ เบิ่งพี่น้องครับผม โอ้แต่ว่าเงินแต่ว่าหมองน้องเอกเบาละพี่น้องครับผม เพิ่นว่า สามสร้างง่ายๆเนี่ยจะว่าจมว่าติ น้ำขุ่นเอเล่ไหม อันนี้ก็สิแม่นทางลงกันได้น้องโอ๊ตมาโอ๊ต
ครับ
เบิ่งพี่น้องครับนี่ นี่พี่น้องครับ มันสร้างป่าพี่น้องนี่ อันนี้เอ็นมาอย่างครับบวกสร้างนอนบ่
แม่นครับผม
มันนี่บวกจังซี่นี่ลงได้เท่าจักตัวนี่
น่าจะประมาณสามตัวน่าจะเต็มครับพอดีผมว่า
สามตัวเลยเต็มเลยเลยติ
แม่นครับ
เพิ่นสิเปลี่ยนกันลงได้เนาะ
แม่นเหรอครับผมว่า
โอ้เพิ่นเคยลงมาเล่นน้ำลงมาอยู่มากินพี่น้องครับลงมาเพิ่นก็ลงมานี่แหละนี่พี่น้องครับลงมากะ โอ้โอ้น้องเด้ ตกลงนี่อีกละ <laughs> โอ้นี่ห้อยเพิ่นขึ้นพี่น้องครับขึ้นบ่า
ครับผมห้อยขึ้นไม่ไหม้ครับผมน่าจะห้อยเมื่อคืนนี่ครับ
แม่นบ่
แม่นครับห้อยมันเปียกครับห้อยขึ้นเมื่อคืนนี่
แม่นบ่เนี่ยพี่น้องครับเบิ่งน้ำขุ่นๆนะครับผม เปิดเบิ่งห้อย อันนี้ห้อยตีนเพิ่นนี่พี่น้องนี่ ลักษณะการบ่แม่นน้อยๆล่ะพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ
อันนี้นี่เพิ่นมีจ่าฝูงบ่ครับนี่น้องเอก
ก็ผมว่าน่าสามสิบกว่าตัวมันต้องมีสักตัวหนึ่งแหละครับ
ต้องมีจ่าฝูงเนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่นครั้งแรกเนาะหมองนี่ก็เห็นเพิ่นลงมาแค่ตัวเดียวครับบัดนี้ต้องใส่เพิ่นส่วนหมู่เพิ่นลงมานำบัด
โอ้ลงมาลงมาทีแรกๆเลยฮะมาแค่ตัวเดียว
แม่นครับผม
บัดนี้ลงมาหัวจักมองหัวจักหยังแล้วก็เลยเอื้อนหมู่เอื้อนพวกลงมาเนาะ
แม่นแหละครับผม
อู้ พี่น้องครับ
ใส่แนวกินหลายครับผมทางนี้
แนวกินหลายตัวมันก็ปลูกไว้เนาะพวก
แม่นครับ
กล้วยอ้อยซอยปีแล้วพี่น้องครับชาวบ้านเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
แม่นครับผม
เฮาก็ต้องอยู่ร่วมกับเพิ่นล่ะพี่น้องครับเฮาก็หลีกเลี่ยงเอาล่ะพี่น้อง โอ้
ตอนเช้าก็เป็นของเฮาครับผมกลางคืนก็เป็นของเพิ่นครับ
เออเออคันยังคำคำยังกับพี่ก็เป็นของเฮาเนาะ
ครับผม
ยังกลางคืนนี่ก็เป็นของเพิ่นเพิ่นว่าพี่น้องครับน้องเอกว่าเนี่ย โอ้
ออนออนเซ็นอีเลฟเว่นครับ
แม่นบ่
แมนแท้
อันนี้เป็นออนเซ็นอีเลฟเว่นเลยเพิ่นว่าพี่น้องครับผมเนี่ย ก็ต้องลงมาอาบน้ำแช่น้ำอยู่นี่แหละเพิ่นว่า แสดงว่าจากนี่ขึ้นไปภูนี่ไกลบ่ครับ
บ่ไกลครับผมน่าจะประมาณสามโลได้ครับผม
โอ้ประมาณแบบจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวติดตาม
จาก จากอย่างที่ตามอีกเนาะ
เราพาไปแน่นอน
โอ้ว่าไงว่าตามห้อยสร้างไงได้
แมนเฮาสิพาขึ้นไปแบบเบิ่ง
แม่นครับผม
โอ้อะไรจะทำของสร้างอีก
อารยธรรม แมนครับ
เอ้ยพี่น้องบัดนี้คือมาคักมาเนี่ยแท้แต่ว่าตอนนี้เบิ้งขี่ไปซะก่อนแม่นบ่ครับ
ครับ
เบิ้งขี่สร้างไปซะก่อนมาพี่น้องครับนี่ <laughs>
แปลกแต่เบิ่งเห็นเถียงหน้าน้อยนะบ่
ครับ
เพิ่นเพิ่นยังบ่ได้ซนออกแต่ว่าเถียงของอ้วนอยู่หั่นพังเทื่อนึงแล้วเด้
โอ้ชนตามเอาไปเลยเนี่ย
ตามห้างเล่นซื่อๆนี่
โอ้ยพี่น้องครับบ่แม่นธรรมดาพี่น้องครับเพราะว่าอันนี้นี่เป็นพื้นที่ของน้องเอกเพิ่นนะครับครับเป็นให้เป็นสวนเพิ่นนะครับผมแต่ว่าก็อยู่ร่วมกันมาหลายปีแล้วเนาะน้องเอกเนาะ
แม่นครับผม
กับสร้างเนาะเขาก็ต้องระวังเอา
ครับผม
อืมเพราะว่าคำเห็น
มาหกโมงแลงเขาก็กลับแล้วนี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่มมันก็มาแล้ว
บัดนี้นี่ เออคำปกติคำเห็นคนเปื้อนเพิ่นจะทำลายทันทีบ่หรือว่าหรือหรือหรือว่าจึงกันซะก่อน
แต่ถ้าว่าเฮาอยู่ไกลเพิ่นเพิ่นสิบ่เข้ามายุ่งกับเฮาครับ แต่ว่าเฮาอยู่ไกลจากที่จากซ้ำที่ว่าอ้ายยืนอยู่ก็เพิ่นก็เข้ามาแหละครับ
อืม โอ้โอ้ซ้ำไอ้ทำตัวนี่เข้ามาแล้ว
แม่นครับผม
มันก็ใกล้เกินเนาะ
แต่ว่าจากซ้ำป่ามันน่ะก็ยังแล่นเข้ามาเด้อครับ
โอ้ไล่เลย
แม่นครับผม
โอ้พี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องห่างระยะบางสองสามร้อยเมตรพอละที
แม่นครับผม
ต้องระวังพี่น้องครับผมพอนะโอ้นายพัน
ถ้าเห็นเพิ่นก็ต้องถอยอะครับ
ครับผม
ถอยให้เพิ่น
ครับครับครับเขาก็ต้องลบลบต้องหลีกเอาเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็คือว่าอะไรพี่น้องครับเพิ่นเป็นอ่า สัตว์ป่าเนาะเพิ่นก็คือว่าล่ะเพิ่นก็ต้องมีความระวังภัยของเพิ่นแหละพี่น้องครับผมแต่ว่าเมื่อนี้น้องเอ็กซ์นะครับผมครับกับน้องอ่า โอ๊ตเพิ่นว่าพี่น้องครับก็จะพา เลาะเบิ่งแบบ exclusive นะครับผมว่าจะพ่อบ่แต่ว่าเฮาก็ต้องใส่ความระมัดระวังพอสมควรแม่นบ่ครับ
ครับ
การไปหาของพวกนี้เนาะครับเนาะเอาแต่ที่ตามเบิ่งเนาะว่าเฮาจะพ่อบ่พ่อเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าตอนนี้พ่อขี่กับห้อยแล้ว
แมน
ครับผม
เอามามามาพี่น้องครับผมวันนี้เฮา โอ
มาครับผม้
เพิ่นมาจังซี่บ่ครับน้องเอก
แม่นครับผมเพื่อนมี
ใช้ลักษณะการเพิ่น
ต้องไปเบิ่งเลยครับ
โอ้พี่น้องครับพุ่นเนาะ
เพื่อนมีโต
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหไหวตัวนี้แม่โอ้อันนี้เป็นห้วยไงตัวนี้แม่ โอ้แต่มีป่าหลายบ่ครับน้องเอกนี่
มีอยู่เลยครับแต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นปลากระแยงครับผม
โอ้ป่ากระแงง
มาเข้าข้ามสะพาน
เฮ้ยถามไปเบิ่งครับผม
อุ้ย อันนี้ก็บ่แม่นห้อยเพิ่นลงมาบ่นี่เอก
ที่เป็น แม่นคือกันเด้ครับผมขี่เพิ่นเพิ่นขี่อยู่นะ
ใช่
เด้ทางลงนะครับผม
ปาดพี่น้อง ห้อยไม้หยังนี่ ห้อยไม้ยุ่งบ่นี่
บ่แม่นครับ
มึงมึงห้อยยังนี่
ปาดตัว โอ้ยเหยียบจนว่าเป็นบวกพี่นะ เพิ่นบ่ลมบ่เอก เบิ่งพี่น้องครับ
จังว่าเลยครับ
ปาดแต่ว่ามูลเบิดพี่น้อง
คุณน่ะ ไฟ แม่นควายหนูวะนี่มาเบิ่ง
แต่ว่า อันนี้ห้อยน้ำสางหรือห้อยสร้างเธอได้ปะ
ห้อยสร้างครับผม
แสดงว่าเป็นเจ้าฝูงได้พี่น้องครับใหญ่ปานนี้ไหมพูดล่ะมันแม่นน้อยได้นี่แม่นบ่
แม่นครับผมโอ้บ่น้อยละรุ่นน่ะ
ปาดพี่น้องครับ ห้อย ห้อยว่ามันน้ำสางน้อยพี่น้องครับพูดล่ะ เทียบใส่กันครับเบิ้งได้พี่น้องพี่น้องว่าน้อยได้ไงผมเอามือ โอ้ย <laughs> จางบ่ได้เลยพี่น้อง ปาดพี่น้องครับพูดล่ะแม่นเบิดบ่ครับนี่
แม่นเบิดแล้วครับผมอยู่นี่
เพิ่นย่างก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปื๊ดพี่น้องครับจะว่ามูลเบิดพี่น้องครับนี่ห้อยเพิ่นขึ้นพี่น้องครับนี่ ห้อยขึ้นห้อยลงพี่น้องครับ ลงมาน้ำหวยนี่ต้นหยางต้นแสงบ่นี่
แม่นแล้วครับเนี่ยต้นแสง
โอ้ต้นแสงต้นแสงนี่แหละครับต้นแสง อ๋อ ต้นแสงนี่แสงอันนี้ก็แม่นบ่แต่ฟังไงสะ
แม่นครับผม
ว่าเพิ่นไปเฟื่อเล่นซื่อๆบ่คือห้อยขึ้น
ผมผมคิดว่าเพิ่นสิปีนขึ้นแล้วเพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นเลยย่างเพิ่นเลาะไปทางผมไหมครับ
ที่ มึงพี่น้องครับบ่แม่นเพิ่นจะเอาข้างเอาหยังไปเฟื่อหั่นนะเพิ่นคันเพิ่นหยังหั่นนะ
อืม
ที่ดุดดินเด่นบ่จักนี่ข้างๆที่พี่น้องครับนี่ตรงนี้นี่ ปาดพี่น้องครับห้อยเพิ่นลงมาแม่ โอ้แสดงว่าแถวนี้ยังคงคงโดยสมบูรณ์ต้องธรรมชาติเติบเนาะน้องเอกเนาะ
แม่นครับผม
พูดนะพี่น้องครับ โอ้ยลงมา ที่ว่ามูลเบิดพี่น้อง
สีบ่สีปานนั้นก็เพิ่นย่างยาม
อืม
โอ้ขี่ยังไม่ไหม้เยอะนี่
นี่ถือว่าขี่ไม้ป่ะนี่
ไหม้แล้วครับผมมัน
โอ้เบิ่งพี่น้องครับป๊าดเดี๋ยวว่าเปลี่ยนเบิดป่ะนี่แม่ เคยมีคนมาดักมาอย่างบ่ครับ
บ่ครับ
ดักสร้างนี่บ่กล้าดักกันบ่
บ่ครับ
<laughs>
ก็มีอนุรักษ์ครับผมมา
อื
มามาเทื่อนึงบ่
ม อืมอืมอืม
มาต้อนเพิ่นขึ้น
แต่มื้อเพิ่นมาหั่นอนุรักษ์บ่มาไอ้ช้างบ่มาครับผม
โอ้
แต่มื้อใดอนุรักษ์กลับน่ะช้างมา
แม่นบ่เพิ่นจะฮู้กันแน่เนาะ เบิ่งในพี่น้องเขาจะว่าเปลี่ยนพี่น้องพุ่นอ่ะ
อ๋อ ป่ารถไถดูด
อืม
เต็มคลองไว้อย่างดี
เบิ่งพี่น้องครับอันนี้เป็น อันนี้ลงมาทุกปีบ่ครับ
แม่นครับผมสิลงมา
บัดนี้ลงมาแต่ช่วงหน้าแล้งครับหน้าฝนนี่บ่ลงกันบ่
แม่นครับผม
โอ
หน้าฝน้นี่บ่ลงครับผมเพราะว่าอาหารอยู่เทิงภูหลายครับผม
ครับผม แต่ว่าช่วงนี้ทั้งภูมันแห้งแล้งเนาะเพิ่นก็ต้องลงมา
แม่นครับผม
อืมพี่น้องครับผม บัดนี้เขาจะตามไปต่อบ่ผมก็ย่านเถอะเด้บัดนี้
ผมก็บ่กล้าขึ้นไปกันครับผมฟังนี่ละ <laughs> ผมก็ย้านครับผม
<laughs> ถ้าข้ามห้วยไปนี่ก็ย่านแม่นบ่
แม่นครับผม
มีโอกาสที่เพิ่นจะดักจะอ่าคนบ่
ผมก็เห็นเขาบอกว่า นี่แหละเพิ่นส่วนมากเพิ่นมักอยู่นำป่าปามใหญ่จังซี้ครับผม
ที่
ห่วย ปลา
โอ
แม่นนะ
ปามต้นต้นอากก็ได้
้เพิ่นสิเพิ่นสิซุ่มอยู่คือกันแม่นบ่
โอ้ นอนอยู่หม้องป่ารกๆจั่งซี้บ่แล้วไปแต่งหม้องอยู่แม่นบ่
แม่นครับผม แม่น เพิ่น เพิ่นก็สิวนเฮ็ดเป็นแปลนอยู่หั้นแหละ
อืมโอ้ยเนาะ เอาเอาไปสักก้อนสนะพี่น้องครับผมครับเพราะว่าน้องเอกว่าสถานการณ์บ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้
แม่นครับผม
อืม
ย้านแล่นบ่ทัน
เบิ่งอย่าแลมบ่ทันแต่ว่าเว้าเว้าไปพี่น้องฟังในเร็วบ่สั่งตัวใหญ่ๆสิผมว่าบ่น่าจะเร็วนะ
เร็วเลยครับ เร็วครับผมว่าเพิ่นก้าวยาวครับผม
แม่นบ่
แม่นครับผม
แสดงว่าเร็วก็สร้างบ้าน
น่าสิแม่นครับแม่นครับผม
สร้างป่าเนาะ โอ
แต่ว่าสังเกตบ่นำเด้อที่ว่าเขาเอามาเดินนำบ้านนี่
้ อืม
โตเทียบเทียบเทียบกับช้างป่านี่ช้างป่าใหญ่กว่าเด้อครับ
คือยางบ่เร็ว แม่นบ่
แม่นครับผม
ใหญ่กว่าสร้างบ้านอีกบ่เดี๋ยวนี้
แม่นครับเพราะว่าเพิ่นกินเพิ่นกินได้เบิดคุอย่างนะครับ
ห่วยนึกว่าสร้างเลี้ยงให้ไงกว่าเพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์
อืมแฮ่งได้กินดีกว่าบ่แม่นติ
เมื่อผมเราว่าช้างป่าผมว่าช้างป่าใหญ่กว่าผมว่า
ใหญ่กว่าบ่
แม่นครับผม
แสดงว่าน้องเอกเห็นอยู่เรื่อยอยู่
ก็เห็นแน่อยู่ครับผม
โอ้เบิ่งพี่น้องครับทางมันขึ้นมาพุ่นล่ะทางพุ่นก็ขึ้นเพราะพุ่น
ต้นไม้หักเลยเพิ่นดึงลง
อันนี้ดึงลงบ่เนี่ย
แม่นครับผม
โอ้จะว่าหักมันเบิดพี่น้องครับ
คันหลังบ่มาเอาเกาหลัง
อู้เบิ่งแน่พุ่นล่ะ อันนี้ขึ้นมาทางนี้อีกอะ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นสวนเป็นนางไปพี่น้อง นี่ ขึ้นมาก็มากินมาขี่ไปพี่น้องครับผมนี่ แถวนี้ก็ สร้างแล้วพี่น้องครับมากินมันปลูกไว้ชาวบ้านเพิ่นปลูกไว้ก็สร้างก็มากินแน่นะครับผมครับคนเพิ่นก็ ขุดเอาน้ำแน่แบ่งกันอยู่กันกินไปนะพี่น้องเนาะ เอาเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็คือภาพบรรยากาศนะครับพี่น้องครับผมมาตามฮอยช้างป่าอยู่ที่ภูวัวนะครับผมครับ กะมื้อนี้กะนี่แหละพี่น้องครับผมได้เห็นขี่ได้เห็นร่องรอยของเพิ่นนะครับผมครับแล้วก็ เอ่อเวลามันขึ้นมานะครับผมครับเห็นบ่พี่น้องครับก่อไผ่ทั้งนั้นมีแต่ฮอยช้างหักเลยพี่น้องครับเนี่ย ชาวบ้านยังกระเบนกับจังมาได้พี่น้องครับยังกลางคืนนี่ก็คือ บ่กล้ามาใกล้พี่น้องครับแถวนี้แม่นเบิดได้พี่น้องครับนี่แถวนี้เนาะพี่น้อง นี่แต่ฮอยช้างเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาพี่น้องครับผมครับแต่ว่าจังฝากกันพี่น้องครับสำหรับคลิปหน้าคลิปในได้เพิ่งเนอะเฮ้ ไม่รันแล้ว แม่นละพ่อ <laughs> ไปไปไปพี่น้องครับผมครับเอาไว้คลิปหน้าคลิปในเนาะ ว่าคลิปต่อๆไปพี่น้องครับจะมีอย่างพี่น้องในเบื้องหันอย่างที่ตามกันนั่นเนอะ โอ้ยมีแต่ฮอยเพิ่นพี่น้องครับเอาเอา สำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไปสนิทก่อนครับพี่น้องครับ